ปัจจุบันเทศบาลเมืองแพร่ถือเป็นย่านเมืองเก่าที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานนับพันปี เมืองแพร่หรือเมืองพลนครในอดีตนั้นสันนิษฐานว่าน่าจะมีเมืองอยู่เดิมก่อนแล้ว ตั้งอยู่บนที่ราบริมฝั่งแม่น้ำยม ตัวเมืองมีอาณาเขตที่สังเกตได้ชัดเจนจากกำแพงและคูเมืองแพร่ ซึ่งเป็นแนวคันดินชั้นเดียวสูงประมาณเจ็ดเมตร ฐานกว้างประมาณสิบห้าเมตร ความยาวทั้งหมดประมาณ สี่พัน เมตรรอบตัวเมือง มีรูปร่างคล้ายหอยสัง หนึ่งในแปดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาพราหมณ์ ใช้ป้องกันข้าศึกและยังป้องกันน้ำจากแม่น้ำยมไหลเอ่อท่วมตัวเมือง เมืองแพร่นั้นมีมหาวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้บุกเบิกในการสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นมา จากตำนานวัดหลวงกล่าวว่า ปู่พญาพลหรือขุนหลวงพล ได้พาคนไทยเชื้อสายไทยลือไทยเขินส่วนหนึ่ง มาจากเมืองเชียงแสนชัยบุรีและเวียงพังคำ ลงมาสร้างบ้านแปลงเมืองและเสริมกำแพงเมืองเดิมให้สูงขึ้น ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ขนานนามว่าเมืองพลนคร ซึ่งในสมัยขอมเรืองอำนาจได้เปลี่ยนชื่อเมืองจากเมืองพลนครเป็นโกไสยนครหรือเวียงโกไสย ซึ่งแปลว่าผ้าแพร ต่อมาเรียกเมืองแพรหรือเมืองแพร่ในปัจจุบัน เมืองแพร่นั้นมีเจ้าผู้ครองนครสืบต่อกันเรื่อยมาจนถึงสมัยรัชกาลที่ห้า จึงได้เปลี่ยนแปลงการปกครองโดยเจ้าพิริยะเทพวงศ์เป็นเจ้าหลวงเมืองแพร่องค์สุดท้าย กำกับโดยข้าหลวงซึ่งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาชัยบูรณ์เป็นข้าหลวงคนแรก ทำให้ภายในเขตเทศบาลเมืองแพร่มีโบราณสถานวัดวาอารามเก่าแก่ที่ยังคงสวยงาม รวมถึงสถาปัตยกรรมบ้านเรือนไม้โบราณต่างๆที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวอยู่หลายแห่ง เริ่มต้นที่วัดวาอารามกันก่อนอาทิเช่น วัดหลวง วัดเก่าแก่ที่เชื่อว่าสร้างขึ้นพร้อมกับการสถาปนาเมืองแพร่ มีวิหารหลวงพลนคร ซึ่งภายในประดิษฐานพระเจ้าแสนหลวง และมีพระธาตุหลวงชัยช้างค้ำที่ยังคงงดงาม มีประตูเก่าแก่เรียกว่าประตูโขง ซึ่งแต่เดิมใช้เป็นประตูของเจ้าเมืองผ่านเท่านั้น แต่ปัจจุบันได้ใช้เป็นที่ประดิษฐานรูปปั้นของเจ้าเมืองแพร่ วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหารอารามหลวง วัดซึ่งเกิดจากการรวมสองวัดเข้าด้วยกันคือวัดพระบาทและวัดมิ่งเมือง และที่นี่ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธโกไสยพระคู่บ้านคู่เมืองแพร่ วัดหัวข่วง อีกหนึ่งวัดเก่าแก่ที่มีตำนานมานับพันปี โดยมีปูชนียสถานสำคัญภายในวัด คือเจดีย์ทรงระฆัง รูปแบบศิลปะพื้นเมืองเชียงใหม่ ขนาดใหญ่ที่สุดในเขตเมืองเก่าแพร่ วัดพระนอน เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนอนปางสีหาสายญาติและอุโบสถศิลปะแบบเชียงแสนอันงดงามอ่อนช้อยโดยไม่มีการเจาะหน้าต่าง แต่ทำเป็นช่องแสงแทน วัดพงสุนันท์เป็นวัดเก่าแก่อายุหลายร้อยปี จนมาถึงราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง พระวิหารเกิดไฟไหม้และน้ำท่วมจนเสียหาย พระยาบุรีรัตน์จึงได้บูรณะขึ้นใหม่ โดยมีหลวงพงพิบูลหรือพรมวงพระถางและภรรยาเจ้าสุนันทามหายศปัญญา ทางวัดจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดพงสุนันท์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ภายในมีวิหารแก้ว องค์พระธาตุร้อยแปดยอดที่สวยงาม และพระนอนองค์ใหญ่ศิลปะแบบล้านนา วัดสระบ่อแก้ว สร้างขึ้นราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ศิลปะการก่อสร้างแบบพม่าและไทยใหญ่ โดยมีทั้งโบสถ์วิหารและกุฏิอยู่ในอาคารหลังเดียวกัน โดยวัดนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระอุปคุต และมีประเพณีตักบาตรเที่ยงคืนซึ่งจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี วัดจอมสวรรค์ เป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยใหญ่ ที่สร้างขึ้นจากไม้สักทองทั้งหลัง ภายในตกแต่งอย่างวิจิตรงดงาม สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า โดยชาวไทยใหญ่ที่เข้ามาค้าขายและทำไม้ในจังหวัดแพร่ และนอกจากนี้ในเขตเทศบาลเมืองแพร่ยังมีโบราณสถานบ้านเรือนโบราณที่ยังคงงดงามน่าชมอีกหลายหลังอาทิเช่น หนึ่ง พิพิธภัณฑ์คุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ โดยเจ้าพิริยะเทพวงศ์เจ้าผู้ครองนครแพร่องค์สุดท้าย เป็นอาคารโอ่โถง มีประตูหน้าต่างทั้งหมด เจ็ดสิบสอง บาน งดงามด้วยลวดลายฉลุไม้อยู่ด้านบนปั้นลมและชายคาน้ำ เป็นสถาปัตยกรรมสมัยรัชกาลที่ห้ายุคต้น ซึ่งมีรูปทรงแบบสถาปัตยกรรมไทยผสมยุโรปหรือทรงขนมปังขิง สอง บ้านคติยวรา บ้านหลังนี้เจ้าของเดิมคือเจ้าน้อยโคและเจ้าอ่อนคติยวรา สันนิษฐานว่าสร้างราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ลักษณะบ้านเป็นเรือนขนมปังขิง ตัวบ้านตกแต่งด้วยลายฉลุในส่วนของเชิงชายหน้าจั่วกรอบประตูอย่างสวยงาม สาม บ้านเจ้าหนานชัยวงศ์ สร้างขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง โดยเจ้าบุรีรัตน์มอบให้ธิดา แม่เจ้าสุธรรมาและบุตรเขย คือเจ้าหนานชัยวงศ์หรือหนานตือที่มีการทำอาชีพทำไม้เช่นเดียวกับเจ้าบุรีรัตน์ บ้านหลังนี้มีรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบขนมปังขิง สี่ บ้านวงบุรี สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ด้วยการดำริของเจ้าแม่บัวถามหายศปัญญา ชายาองค์แรกของเจ้าหลวงพิริยะเทพวงศ์ เจ้าหลวงองค์สุดท้ายของเมืองแพร่ เป็นสถาปัตยกรรมทรงขนมปังขิง คล้ายกับเรือนเจ้านายหลังอื่นๆ ที่สร้างขึ้นในสมัยนั้น ห้า บ้านวงพระถาง เป็นบ้านเจ้าหลังสุดท้ายในจังหวัดแพร่ ที่สร้างแบบเรือนขนมปังขิง สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า โดยเจ้านายน้อยเสาวงพระถาง ซึ่งเป็นข้าราชการกรมป่าไม้ หก บ้านหลวงศรีนครานุกูล สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นในปลายรัชกาลที่ หก ก่อนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เป็นอาคารไม้สักสองชั้น หลังคาเป็นทรงปั้นหยา มุงด้วยไม้แป้นเกล็ด มีหน้ามุกอาคารยื่นลงมาตรงกลาง เจ็ด บ้านรับรองของหลวงศรีนครานุกูล บ้านรับรองหลังนี้ สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นในคราวเดียวกับบ้านหลังใหญ่ของหลวงศรีนครานุกูล ในสมัยปลายรัชกาลที่ หก รูปแบบคล้ายเรือนตุ๊กตาขนาดย่อม เป็นอาคารไม้สัก มีชั้น ทำด้วยสีครีม ตัดขอบสีน้ำตาล แปด บ้านวิชัยราชา หรือคุ้มวิชัยราชา เป็นเรือนไม้สักสองชั้น มีรูปแบบผสมผสานระหว่างเรือนขนมปังขิง กับเรือนพื้นถิ่นล้านนา เป็นอาคารสองชั้น มีลวดลายฉลุทำด้วยสีครีม เขียว เป็นไม้สักทั้งหลัง โดยสันนิษฐานว่าสร้างมาก่อนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งนักท่องเที่ยวก็สามารถใช้บริการรถรางที่มีบริการไว้ในเขตเทศบาล นั่งไปเที่ยวชมโบราณสถานและวัดวาอารามต่างๆได้โดยสะดวก และนอกจากนี้ยังมีตลาดประตูชัยที่เปิดมาอย่างยาวนาน เป็นแหล่งจำหน่ายของกินของฝาก ตลาดยามเย็นที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน และในช่วงเดือนเมษายน เทศบาลเมืองแพร่จะมีประเพณีสงกรานต์เมืองแพร่ที่มีเอกลักษณ์ และเป็นสงกรานต์ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว มาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานกันเป็นจำนวนมาก และนอกจากนี้ในเขตเทศบาลเมืองแพร่ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอย่างครบครัน เหมาะแก่การท่องเที่ยว ทั้งคาเฟ่สวยๆ ร้านอาหาร ที่พัก ร้านของฝากของที่ระลึก จึงนับได้ว่าเป็นย่านเมืองเก่าที่ยังคงงดงาม และมีมนต์เสน่ห์